รอบนี้หุ้นส่วนจับตามองให้ดีนะถามว่ายุบไหมยุบแน่นอนทุกคนรู้หมดแล้วว่ายุบ แต่การยุบทันทีก็เหมือนคนตายแต่ก็ตายไปเลยแต่นี่ไม่ตายอีกทีอ่ะ นะฮะโอ้โหโดนมาขึงพืชทรมานนะฮะ ขึงพืชมาทรมานเต็มรูปแบบเลย นะฮะทำให้เขากระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะฮะยุบไปแล้วก็ยังไม่จบนะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็ก้าวไกล แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ กลุ่มอนาคตใหม่เดิมพรรคอนาคตใหม่เดิมที่นำโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฝั่งส้มพรรคเดียวกันเนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าเขารู้ชะตากรรมตัวเอง แล้วก็เริ่มมีการสั่งเสียไปแล้ว
เมื่อกลับมาดูจุดเริ่มต้นของวุฒิสภาแบบนี้ เราจึงพบว่าการเรียกร้องให้วุฒิสภามาจากการเลือกตั้งถือว่าขัดเจตนารมณ์ก่อตั้งขององค์กรนี้นะคะ เขาไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตัวเองมาจากการเลือกตั้ง เขาตั้งขึ้นมาเพื่อคานอำนาจกับองค์กรที่มาจากการเลือกตั้ง มันจึงกลายเป็นเรื่องยากเย็นเหลือเกินสำหรับประเทศไทยที่จะให้มีวุฒิสภาจากการเลือกตั้ง
ครับวันนี้ก็เป็นการนำทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับเข้ามาพูดคุยกับหอการค้าแล้วก็สภาหอการค้าไทยนะครับก็มีประเด็น ประมาณสิบกว่าประเด็นนะครับตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับ คอร์รัปชันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ อี อี ซี นะครับเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชายแดนทั้งหมดมีอยู่ประมาณสิบสามประเด็นด้วยกันนะครับก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับกับประสบการณ์ของพรรคก้าวไกลที่ผ่านมาแล้วในขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งผมก็ได้อัปเดต พี่น้องภาคเอกชนนะครับผ่านท่านประธานหอการค้าท่านสนั่นไปว่าตอนนี้เนี่ยการตั้งจะตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลไปถึงไหนแล้วก็คณะกรรมการประสานงานเพื่อการเปลี่ยนผ่านมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะกระชั้นชิดประเด็นก็เลยเป็นพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่ก็มีการพูดคุยกันในหลายประเด็นว่าครั้งหน้าเนี่ยก็คงจะมีคณะกรรมการคณะทำงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็ เอส เอ็ม อี แล้วนะครับก็คงจะกลับมาพูดคุยกันในหลายๆประเด็นนะครับ
วันนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ยินดีต้อนรับท่านพิธานะครับ แล้วก็ทางว่าที่สสก้าวไกลของกรุงเทพมหานครจำนวนสามสิบสองท่าน แต่มายี่สิบเก้าเนาะแล้วก็อีกทีมงานที่เข้มแข็งของพรรคก้าวไกลนะครับทางสแล้วก็สกอีกสามท่านที่มาร่วม ก็ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ผมว่าจริงแล้วการขับเคลื่อน หลายๆอย่างไปข้างหน้าเนี่ยคือความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญ และการได้มาพบปะหารือกันตั้งแต่เริ่มเนี่ยทำให้มีความเข้าใจร่วมกัน แล้วก็จะได้ร่วมเดินกันไป ไม่ว่าจะบทบาทอะไรก็ตามในอนาคตนะผมเชื่อว่าการร่วมมือกันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางท่านพิธาที่กรุณาให้ความคิดเห็นดีหลายอย่างเลย ผมเชื่อว่าจากที่ทางทีมงานว่าที่สสลงไปในพื้นที่ก็จะมี feedback จากประชาชนหลายด้าน รวมทั้งการเห็นปัญหาการมีเทคโนโลยีที่อยู่ในหน่วยงานที่เข้มแข็งเนี่ยก็ทำให้เราหาคำตอบที่ดีสำหรับเมืองได้ ก็ต้องขอบคุณที่กรุณานำทีมมาเยือน แล้วเชื่อว่าวันนี้ก็เป็นก้าวแรกของการเดินทางไกล เดินไกลๆและเดินทางไกลด้วยนะจะทำให้จุดมุ่งหมายเดียวกันครับของทางกทมกับทางพรรคก้าวไกลคือทำประโยชน์ให้กับประชาชนสูงสุดครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับที่อุตส่าห์โฆษณาพรรคก้าวไกลให้เมื่อกี้นะครับจะก้าวให้ไกลต้องก้าวด้วยกันก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางพรรคก้าวไกลคิดมาโดยตลอดนะครับในการทำงานอย่างไร้รอยต่อนะครับปัญหาหลายๆเรื่องในกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าที่คาราคาซังมานานหรือเป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเป็นความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไร้รอยต่อตั้งแต่ระดับรัฐบาลระดับนายกรัฐมนตรีมาที่สภาผู้แทนราษฎรมาที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาที่สภากรุงเทพมหานครเนี่ยผมคิดว่า
พิธาในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีการสั่งเสีย การสั่งเสียของเขานั้นก็น่าสนใจนะ การสั่งเสียของเขาก็เป็นประเด็นที่เรียกว่า เอ่อ เขาขออนุญาตพูดกลางสภา นะครับ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจเลยครับที่ผมไม่ได้เป็นพวกที่ได้บริหารถึงแม้ว่าผมจะชนะเลือกตั้งสามารถที่จะรวบรวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียงก็ไม่ได้น้อยกว่าสามร้อยสิบสี่เสียงที่ท่านมีไม่เคยเสียใจด้วยที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านเพราะผมก็เชื่อว่าการเป็นฝ่ายค้านนั้นก็มีความสำคัญต่อระบบประชาธิปไตยการเป็นฝ่ายค้านก็สามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้สุขภาพของประชาธิปไตยไม่ได้วัดอยู่ที่ว่ารัฐบาลนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าฝ่ายค้านนั้น active แค่ไหนและทำงานให้กับประชาชนมากน้อยได้เพียงไรแล้วก็ไม่เคยเสียใจด้วยครับว่าการอภิปรายในครั้งนี้อภิปรายหนึ่งห้าสองนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมืองผมก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความลับอะไรทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าชีวิตทางการเมืองคนผมตอนนี้ก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายแต่ผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะครับไม่ได้มีอะไรติดค้างใจอีกต่อไปยิ่งได้การเห็นการที่เพื่อนสสที่อยู่รอบล้อมผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองในการอภิปรายใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมาผมก็รู้สึกเบาใจไม่มีอะไรที่จะต้องค้างคาอีกต่อไปแล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคของผมไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคไม่ว่าจะเป็นการทำลายพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยของเรานั้นหายลงไปเผลอๆยิ่งยุบพรรคจะยิ่งทำให้พวกเราไปถึงเส้นชัยที่เราต้องการจะทำได้เร็วมากขึ้นด้วยซ้ำไป
ในขณะที่ ธนาธรก็เตรียมเลือกตั้งสวแล้วก็บอกว่าอาจจะเอาพิธาเอาชัยธวัฒน์เนี่ย มาร่วมกับกลุ่มของเขาเป็นคณะก้าวหน้าในการเดินพรรคต่อไปเป็นพรรคส้ม นะฮะ และเขาก็ยอมรับนะนะฮะพูดกลางรายการช่องสามว่าเขาจะทำการบล็อกโหวตสสนะครับทั้งที่มีการห้ามห้ามมีการหาส่งหาเสียงแต่ เขาจะทำการบล็อกโหวตสสนั่นหมายความว่าจะมีอะไรการโกงเลือกตั้งซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้
ความซับซ้อนมันเยอะเกินไป
อืม
อาจจะต้องให้ AI ช่วยคิด ยังคิดอยู่เลยเดี๋ยวจะเอา AI เข้ามาเล่นเกม
แต่ตะกี้คุณบอกว่าแสนคนอยู่แต่ตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยว AI ช่วยคิด
ใช่ คือโดยส่วนตัวนะผมว่าแสนคนเนี่ยอยู่
คุณจะขัดแย้งกับคุณธนาธรเหรอคุณพ่อ
ดิฉันดิฉันขอใช้สิทธิ์ไม่เห็นด้วย
ว่า
คือคณิตศาสตร์การเมืองง่ายๆเรามีเก้าร้อยอำเภอใช่ไหมคะนี่ตัวเลขกลมๆเนาะเก้าร้อยอำเภอเนี่ยยี่สิบกลุ่ม
อืม
คูณกันได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน กลุ่ม
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน กลุ่มเนี่ยแน่นอนกกตเองเมื่อวานนี้ดิฉันเข้าใจว่าทางกกตเนี่ยได้ไปติวสื่อสื่อใหญ่สำนักหนึ่งแล้วก็มีการถามตอบกันกกตเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าหลายที่จะไม่ครบยี่สิบกลุ่มแต่ไม่เป็นไรเราเอาตัวเลขกลมๆก็คือเก้าร้อยอำเภอยี่สิบกลุ่มเป็น
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน กลุ่มสมมุติ หนึ่งหมื่นแปดพัน กลุ่มเนี่ยกลุ่มละสิบคนซึ่งอาจจะไม่ถึงหรอกนะคะบางที่ก็อาจจะไม่ถึงแต่เราตีแบบกลมๆคือ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนคือถ้าเราได้ หนึ่งแสน คนอันนี้พอสู้ไหวถูกถูกต้องแต่ถ้าเรากะว่าเราต้องได้จริงๆเนี่ยชอบว่าแสนห้าคือถ้าเราพยายามหาผู้สมัครธรรมชาติเหมือนตอนนั้นเป็นหัวคะแนนธรรมชาติอันนี้เป็นผู้สมัครจัดตั้งธรรมชาติสมมติแสนห้าคน อันนี้เนี่ยเป็นไปได้สูงมากที่จะทลายบล็อกโหวตทั้งประเทศถล่มหมดเลยแต่ถ้าแสนคนนี่มันก้ำกึ่งมันจะลุ้นๆนิดนึง
อ๋อ
อุ้ยได้แสนคนก็เก่งละ
อ๋อไม่รู้
เราก็ไม่รู้ต้องลองดู
เราต้องเชื่อใจประชาชนก่อนว่าเราจะมีประชาชนที่ยอมเสีย
คือมัน
สองพันห้าร้อย
คือมันยากตรงที่ว่าถ้าคุณไปบอกให้เขาเสียเงินแล้วไปทำอะไรที่มันมีเป้าหมายชัดอ่ะอันนั้นไม่ยาก
ถูกต้อง
เหมือนกับประกันสังคมอ่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
แต่อันนี้คือมันบอกให้เขาเสียตังค์เข้าไป ทำในสิ่งที่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะไปเจออะไร
ถูกต้อง
ไอ้นี่มันยาก
อย่างน้อยมีเสน่ห์หกเจ็ด
เออไปดูกัน
เออไปดูกันนี่คือน้อยที่สุด
ไปแปะ
ไปแปะกัน
แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นความตื่นตัว
ใช่หวังว่าหวังว่าจะเกิดอย่างนั้น
ถูกไหมฮะ เออเออเอออ่ะ
นะครับ คือมันยากอย่างที่คุณสุทธิพูดถูกต้องที่สุดเลยครับคือ มันเขาเรียกอะไรมันจับต้องไม่ได้ว่าอำเภอไหนคือใครใช่ไหมฮะ
เออ ใช่
นี่คือความยากมากซึ่งเราเข้าใจดี
แต่นิดเดียวนิดเดียวอันนี้ที่ฉันขอขอแย้งอีกนิดเดียวเหมือนกัน
อืม
หลายคนคิดแบบนี้รู้สึกว่าต่อให้เรายอมเสีย สองพันห้าร้อย ต่อให้เรามีคนในบ้านอายุเกินสี่สิบที่เราเราคะยั้นคะยอไปได้มีพ่อมีแม่อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จะไปเลือกใคร
อืม
ข้อเท็จจริงการดิฉันเรียกว่าการแฮกระบบการแฮกระบบเลือกสวรอบนี้เนี่ยต่อให้คุณไม่รู้เลยว่าคุณเลือกใครจริงๆนั่นคือหัวใจ เพราะว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ถูกจัดตั้งและรู้ว่าจะเลือกใครถ้าเกิดมีคนที่ไม่รู้จะเลือกใครแล้วเข้าไปเลือกด้วยเจตจำนงเสรีอ่ะพูดง่ายๆมั่วเข้าไปเลือกมั่วเนี่ย
พอแล้ว
พอแล้ว
ให้เข้าไปมั่ว
ใช่
ก็ไปทลายการจัดตั้งได้แล้ว
มันจะไปทลายการจัดตั้ง
ให้มันมั่วนั่นแหละออกมามันจะเกิดธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องไม่ต้องกังวลเรื่องความมั่ว
อืม
เพราะว่าจริงๆหัวใจของมันก็คือเราต้องการให้มันมั่วคือเราเข้าไปเป็นบั๊กในระบบ disrupt ระบบ
ให้การจัดตั้งถ้าจะมีหรือที่มีมันถูกทลายด้วยความมั่ว
แต่แน่นอนพอถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะรู้ว่าเราจะเลือกใครอยู่แล้วค่ะ เราจะรู้ว่าเราจะเลือกคือมันไปต้องไปเห็นชื่อหรือศึกษาไปก่อนอย่างเช่น ซีเน็ต หกเจ็ดคุณก็ดูไปก่อนล่วงหน้าได้ใช่ไหมในอำเภอคุณคุณก็ Google ได้หรืออะไรได้ไปสอบถามกันก่อนได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่แต่ต่อให้อันนี้คือขั้นต่ำสุด ไม่รู้อะไรเลยเดินหลับหูหลับตากำปากกาเข้าไปแล้วก็ไปกากามั่วๆ
ไปเห็นกันตรงนั้นดูคุณสมบัติหรือดูเซเนตหกเจ็ดสมมติถ้าเกิดสมบูรณ์
ก็ทลายบล็อกแล้ว
ครับ
สมบูรณ์ ถึงเวลาเข้าไปอย่างน้อยไม่ได้ทุกคนดูเนี่ยเฉพาะคนที่สมัครคุณเข้ามาดูในอำเภอของคุณ
ถูกต้อง
ถูกไหม
ครับ
คุณก็รู้ในอำเภอมีใครเขาแสดงตัว ถึงเวลา และถ้าเกิดมันจะไม่มีทิศมีทางแต่ละคนสนใจยังไงให้ความมั่วนี่แหละไปทลายการจัดตั้ง
ใช่ขั้นต่ำสุด
อันนี้ทฤษฎีเธอ
ขั้นต่ำสุด
ก็เชิญชวนจริงๆว่านอกจากไปลงสมัครแล้วถ้าจะไปลงสมัครก็มาแปะข้อมูลไว้ที่เซเนตหกเจ็ดก่อนก็จะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้การรณรงค์สวครั้งนี้มันมีสีสันและมันคึกคืนมากขึ้น
อืม อ่า
นะ
เอามา
ความวัวไม่ทันหายความควายจะมาอีกแล้วนะฮะ การบล็อกโหวตการเลือกตั้งสวเนี่ย เขาทำแบบเปิดเผย นะครับถามว่าผิดไหม ตามรัฐธรรมนูญทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ให้ตาม กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็ทำไม่ได้นะพรบเลือกตั้งก็ทำไม่ได้นะ นะฮะก้าวไกลนี่ทำทุกอย่างฮะ ในสิ่งที่ห้าม นะฮะแล้วก็สิ่งที่ห้ามคือสิ่งที่ทำไม่ได้สิ่งที่ผิดกฎหมายเขาก็ทำหมดนะนั่นก็สิ่งที่เกิดขึ้นเอาละเรื่องกลับเรื่องมาเรื่องธนาธร แล้วเนี่ยนะก็ไปซื้อบงซื้อบ้านเดี๋ยวมาว่าอีกทีนึงนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจเขากำลังสิ่งทำในสิ่งที่ห้าม ก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะ พิธาชนะการเลือกตั้งโอ้โหชนะการเลือกตั้งที่หนึ่งต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนสสนะฮะทั้งหมดจะโหวตเขาสวทั้งหมดจะโหวตเขาเสียงก็เพียงพอแล้วจะได้เป็น มีการทำสัตยาบันตกลงกับเพื่อดงเพื่อไทยไปเรียบร้อยเดินสายไปเรียบร้อย แต่ถึงเวลา นะฮะไม่มีใครโหวตให้โอ้ยไปต่างประเทศโอ้ยจะเป็นคนดู ยู เอ็น นะไปบอกว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว นะฮะไม่ได้เป็นแคนดิเดตนะเป็นนายกรัฐมนตรีมันถามว่าคุณเป็นใครอ๋อก็เป็นนายกรัฐมนตรีพูดกับเขาอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญไปมากกว่านั้น กล้า พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าต้องอยู่ในที่เหมาะสมกลางสภาผู้แทนราษฎรเลย นะฮะ จนต่อมาเนี่ยก็มาโจมตีกองทัพ เรื่องของ เรือประมงก็อ้างว่าเนี่ยฝรั่งเขาเขียนไว้เรือประมงมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กระบวนการโอ้ไอ้นี่มันเด็กนั่นน่ะไม่ใช่เด็กธรรมดานะอ้างว่าเรือประมงมาทำสงคราม อ้างว่าเขาใช้เรือประมงมาเป็นเครื่องมือในการทำสงครามอ้างว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วเขาใช้เรือประมงในการไปล้อมเรือรบ โอ้โหมันเป็นกลยุทธ์การกดดันปกติมั้ง เขาคงไม่เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมามั้งนะฮะอ้างฝรั่งเห็นไหมฮะพวกนี้จะอ้างฝรั่งแล้วบอกให้พลเอให้เศรษฐานายกรัฐมนตรีเนี่ยมาดูสิ่งที่ฝรั่งเขียนไว้ คำวิจารณ์ของฝรั่ง ชุดความคิดเขาเป็นฝรั่งเขาไม่เป็นคนไทย เขาไม่ได้มองความดีของคนไทยแต่เขามองว่าสิ่งที่ฝรั่งทำดีขี้ฝรั่งก็เป็นเรื่องดี นะครับแต่อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในชั้นความคิดของเขาแต่หุ้นส่วนย้อนมองย้อนกลับชนะการเลือกตั้งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี เฮ้ยวันนี้ทำไมกลับตาลปัตรอ่ะ นะฮะรู้ชะตากรรม ไม่รอด นะฮะ ไม่รอดจะไม่รอดอย่างไร นะฮะ ประเด็นที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่แค่การยุบพรรค เท่านั้นนะผมเรียนย้ำหลายครั้งนะธนาธรพรรคอนาคตใหม่เนี่ยธนาธรโดนยุบแล้วโดนคดีเพิ่มเติม นะฮะก็คือคดีอาญาเพิ่มเติม ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่ชั้นตำรวจหรือนะชั้นอัยการแล้ว ส่งฟ้องไปแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะตอนนี้ก็เพิ่มเติม นะครับไม่ใช่จบนะคดีอาญามีอยู่แล้วธนาธรก็ยังมีคดีอาญาอยู่นะ นะครับ ส่วน ก้าวไกล โดนทั้งกบฏในราชอาณาจักรหนักกว่าอนาคตใหม่อีกนะ สอง สี่สี่สสตอนนี้ ทางกกตส่งรายชื่อ นะครับเพิ่มเติมไปทั้งหมดมีสี่สิบสี่คนมีใครบ้าง ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัยเลยนะครับว่า ผิดจริยธรรมขัด เข้าข่ายล้มล้างการปกครองถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ในศาลรัฐธรรมนูญรับเองเลยนะ นะไม่ต้องอ้อมไม่ต้องค้อมแล้ว นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ระยองตอนนี้กกตก็ชี้มูลความผิดว่าผิดจริง ที่คุณสมบัตินะฮะเป็นผู้ต้อง คดีมาก่อนจำคุกมาก่อนแต่มาลงสมัครเลือกตั้ง ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่พอต้องชดใช้ ค่าสมัครเลือกตั้งทั้งหมดเลยนะเนี่ยกกตชี้อีกคดีหนึ่ง นะฮะซึ่งตอนนี้ถ้าเราจับหลักให้ดีไปดูย้อนหลังนี่ ตอนนี้เขาพูดสารพัดสารเพ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ปากดีอะ ไม่มีกำลังและตอนนี้สถานการณ์เหมือนคนโบราณก็พูดอะ ปลาหมออะตายเพราะปาก เนี่ยตอนนี้ พิธาธนาธรช่อปิยบุตรชัยธวัฒน์เนี่ยปลาหมอนั่นเลยตายเพราะปาก ปากดีไม่มีกำลัง นะฮะอ้างประชาชน นะฮะมาเป็นเครื่องมือ สุดท้ายโดนจับได้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดคนละเรื่องเข้าใจผิดไม่ใช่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 คนละเรื่อง นะฮะ และทุกอย่างก็ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว นะครับผมเรียนให้ทราบเรื่องนี้เพราะว่าเกมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังแพ้กลายเป็นชนะ นะครับซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้ามีการยุบพรรคการเมืองเขาเหมือน ยี่สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสอง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดม็อบสามนิ้วชุมนุมประท้วงการจลาจลการก่อการร้าย การก่อวินาศกรรม นะฮะบุกพระบรมมหาราชวังบุกค่ายทหาร ใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัว เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรอบนี้หุ้นส่วนจับตามองให้ดีนะถามว่ายุบไหมยุบแน่นอนทุกคนรู้หมดแล้วว่ายุบ แต่การยุบทันทีก็เหมือนคนตายแต่ก็ตายไปเลยแต่นี่ไม่ตายอีกทีอ่ะ นะฮะโอ้โหโดนมาขึงพืชทรมานนะฮะ ขึงพืชมาทรมานเต็มรูปแบบเลย นะฮะทำให้เขากระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะฮะยุบไปแล้วก็ยังไม่จบนะฮะไม่เหมือนกรณีของอนาคตใหม่นะที่ยุบไปแล้วผิดเรื่องของบัญชี นะฮะที่เอาเงินมาจากธนาธรนะฮะรอบนี้ไม่เหมือนเดิมกันไหมก็จะมั่นใจจะตั้งพรรคใหม่ จับตามองให้ดีฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองเพราะ อย่างน้อยอีกสี่เงื่อนไขอีกสี่ข้อหา ที่ต้องเดินเพิ่มเติมหลังจากนี้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน